3 ไร่
ครับ
3 ไร่นี่บอกได้ไหมผลผลิตต่อไร่ยังไง
ก็วันหนึ่งนี่ก็
วันหนึ่งนะคะ
เอาเป็นวันนะครับ
เอาเป็นวันเลย
ก็อยู่ประมาณ 40 ถึง 50 โลต่อวัน
40 ถึง 50 กิโลต่อวัน
คิดเป็นเงิน
คิดเป็นเงินก็อยู่ประมาณ 2,000 บาท
เอ
อันนี้คือลูกค้าอบตสังสางเหมือนกันลูกค้าเศรษฐกิจชุมชนเนาะลุงเทพเนาะ
ครับ
กู้ตังอบตสังสาง100,000 บาทผ่อนชำระ5 ปีไม่มีดอกเบี้ยนะคะ อันนี้ลุงแกทำเกษตรผสมผสาน อันนี้คือสวนหน่อไม้ฝรั่ง สวนหน่อไม้ฝรั่งนะคะ อันนี้ดูนะคะ อันนี้ตอนนี้กำลังตัด เพราะว่าเขาจะมีขนาดกี่เซนคะลุงเทพ
โคนมันคือกินไม่ได้ใช่ไหมคะ
ความยาว25 เซน
พูดดังๆค่ะดูกล้อง
25 เซนครับความยาว
ความยาวใช้ 25 เซน
คนมันกินไม่ได้แต่กบ
อันนี้ยังไม่คัดนะคะ อันนี้เราจะคัดเกรดออกอีกเกรด A
ไม่ได้ครับ
แล้วก็คะ
เอาตัดให้ได้ความยาวก่อนเนาะ
อันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะลุงเทพ
อันนี้เขา
ราคาอยู่ที่ตอนนี้ก็ 50 บาท
เกรด A อยู่ที่ 50 บาทนะคะ ตอนนี้
เพราะว่าติด
ติดโควิด
ติดโควิด
ปกติก็จะ 80 อัพ
ตัวนี้ประมาณ1 กิโลใช่ไหมคะ
ยังไม่ชั่ง
กลัวเลยครับ
ยังไม่ชั่งยังไม่คัด อันนี้ยังไม่ชั่งยังไม่คัด
ตัวนี้ยังไม่คัดนะคะ
อันนี้30 บาทใช่ไหม
ขนาดนี้30เนี่ยอันนี้ถ้า
เกรด A โล50
อ๋อมัน
ถ้ารวมเลยอย่างนั้นถ้าล่างแล้วนะก็
ประมาณเท่าไหร่
อันนี้ถ้ารวมเลย
ว่าเอานี่แหละ
อันนี้จะสังเกตนะคะ สังเกตว่าที่ใส่นะคะ เป็นพลาสติก พลาสติกนี่ใส่เพื่อ
เพิ่น40 บาท
อันนี้ใส่เพื่อไม่ให้ดอกบาน ถ้าบานแล้วจะเป็นอีกเกรดหนึ่งเกรด A จะต้องไม่บาน
เดี๋ยวใช้ความสามารถพิเศษนะคะจากกิโล45อันนี้เรา
ตอนนี้เครื่องบินเขาพับปีกไว้นะครับ มันไม่สามารถที่จะส่งนอกได้ครับ
ที่เอาไปเพาะ
เดี๋ยวไปสัก10 เม็ด
อันนี้เราใช้รากมันใช่ไหมครับ
ครับครับ
ใช้รากไป
นี่นะ
ไปเพาะก่อนเนาะหรือว่าไปลงแปลงได้เลยเนี่ย
ถ้าเราเพาะก็2 เดือนครึ่งครับ
ถ้าเพาะเมล็ดก็ประมาณ 2 เดือนครึ่งนะครับสมาชิก
มันจะได้รุ่นนี้เนาะถ้าเราปลูกก็เราก็ขุดหลุม
ครับ
อย่างนี้วิธีปลูกนะคะลุงจะสาธิตวิธีปลูก
มีปุ๋ยรองก้นไหมคะ
เขาจะมีเม็ดเขาจะมีเม็ดขายเขากัน
อย่าพูดว่ารอง
มันจะมีรากเนาะ
รองหลุม
นี่สาธิตวิธีการปลูกนะครับ
เราจะแบะรากออกครับแล้วเราก็ถมดินไป ระยะความห่างก็40เซนถึง50เซนนะครับ
40ถึง50
40ถึง50เซนเนาะ
แต่การเพาะต้นก็ใช้ระยะเวลา 2 เดือนครึ่ง
การเพาะต้นใช้เวลา 2 เดือนครึ่ง
ทุเรียนกิโลละ50เอากิโลครับ
2 เดือนครึ่งก็เราก็มาลงแปลงได้
อันนี้เขาจะมีเม็ดพันธุ์เข้ามาต่างหาก
แปลงความกว้างก็1 เมตร 20ครับความกว้างของมัน
กว้างเมตร20
เมตร20
เกษตรบุรีรัมย์พาทัวร์
โกรนเลย
ครับเป็นแบบไหน
ตัดแบบตั้งแต่เนี่ยหมดเลย แล้วเขาเลี้ยงต้นใหม่มันเป็นโรค
เดี๋ยวเดี๋ยวผักต้นก็ต้องถอนนะครับต้องถอนทิ้งเลยเนี่ยนี่ไม่หน่อ
เห็นไหมหน่อไหมคะ
มันจะเป็นแม่พันธุ์ใหม่ไง
อันนี้คือจะเป็นต้นพันธุ์ใหม่
ถ้าเราถอน
มันมีโคนเหลืออยู่
โคนมันอยู่ด้านในมันจะเน่าไงมันจะพาเกิดเชื้อ
คือต้องรื้อปลูกใหม่เลย
เข้าใจแล้ว
ถอนค่ะ
ถอน
ถอนเลยครับถอนเลย
เขาเรียกว่าพักต้น
อ๋อผักต้น เดี๋ยวมันจะแตกใหม่ใช่ไหม
ค่ะ แล้วก็รอผลผลิตชุดใหม่
อ๋อ
นี่คือ
25 วันครับ เดี๋ยวนี้ที่เราถอนออกเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีหน่อขึ้นมาเนี่ย
พักต้น 25
หลังจากถอนแล้วพักต้น 25 วันนะครับ เดี๋ยวจะมีหน่อแตกขึ้นมาใหม่
ครับ
แล้วก็จะเลี้ยงเป็นต้นต้น
นี่แหละครับ
จะเลี้ยงเป็นต้น
พอเราถอนได้ 3-4 วันเราก็เด็ดยอดขายอีกนี่ไงรอยเด็ดยอดขายไหม
มียอดขายได้อีก
เขาจะเด็ดยอดนะคะ
เด็ดยอด
เขาไม่ปล่อยให้มันยาวขึ้นไปเลยนะเขาจะเด็ดยอดไว้
โลละ25 บาทยอดนี่ไงสมมติยอดมัน
ขายได้ใช่ไหม
นี่
นี่สมมติเนาะ
เด็ดเลย
แล้วก็เด็ดอย่างเงี้ย
ให้มันเป็นต้น
ขายได้อีกขายไหมนี่
ไม่
ขาย25 บาท
อันนี้ขายได้ อันนี้ขายได้
อันนี้เอาไปทอดเอาไป
ขายเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเราเด็ดที่
ลอง
เพราะว่ามัน
นี่จะเป็นปอกนะครับ ปอก
กันบาน
ใส่กันบานเนาะ
นี่ปลอดสารพิษ
แล้วเราจะได้
นี่
ไหน
เราจะได้เกรด A
ที่ยอดเมื่อกี้
ตรงนี้มาดู
คุณลุงบอกว่าปลอดสารพิษ100%
นี่แหละใครอยากเห็นนะทางนู้นก็มีทางนู้นเขาก็ใส่เขาจะครอบไว้อย่างนี้แหละเกษตรกรเขาจะเก็บตอนเช้า อันนี้หน่อกำลังขึ้น
แต่มันตายเลย
อันนี้สวนลุงเทพหน่อไม้ฝรั่งนะคะ บ้านดงเย็น
สวนลุงเทพนะครับ สมาชิกท่านใดสนใจเนาะสวนลุงเทพหน่อไม้ฝรั่ง บ้านดงเย็น
อำเภอเสริงสางตำบลเสริงสาง
ตำบลเสริงสางอำเภอเสริงสางนะครับ
ติดต่อที่อบตเสริงสางได้
ครับ
ยินดียินดียินดีแบ่งปันความรู้ อันนี้คือหน่อที่แตกใหม่กำลังโผล่อันนี้เขาจะโผล่ขึ้นมา อันนี้ยังไม่พอเก็บเขาจะเก็บประมาณ
เราก็เลี้ยง
สูงประมาณเนี้ยประมาณ30เซนเขาจะถอนแล้วเขาจะไปตัดคัดไซส์ไม่เกิน 20เซนติเมตรตัดขาย
โอเค
นะคะ แต่ถ้าเป็นหน่อไม้ฝรั่งขาวนี่จะอีกราคาหนึ่งจะครอบไม่ให้โดนแสง
โอเค นี่เรามาสวนลุงเทพนี่ครบวงจรเลยนะครับเนี่ย มีหน่อไม้ฝรั่งมะเขืออะไรนะครับ พันธุ์อะไรนะ
มะเขืออะไรม่วง
มะเขือม่วงเนาะ
ลูกเล็กลูกเล็กลูกเล็กอันนี้ใช่ไหมที่ลูกมันหวานหวาน
ครับครับ
ยาวถ่ายมุมยาวลุงพี่บัสถ่ายมุมยาวจะ
ไม่ใช่ลูกมา
อุ้ย2 เดือน
นี่จะเป็น
ไม่ไหวแล้ว
สวนมะเขือม่วง2 เดือนนะครับ โอ้โหงามมากเลยครับเนี่ย
ถ้าเรารักษาไปก็เป็นปีครับ
จ้ะตัดแต่งกิ่งได้กบทำเสาอัน
ถ้าเราไม่ลื้อทิ้งก็เราก็ตัด
ตัดใหม่ทำใหม่ขึ้นใหม่
ถ้าไม่รื้อทิ้งนะคะ
แต่งโคน
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่
ตัดแต่งใหม่ทำเสาใหม่
นี่สามารถตัดแต่งกิ่งใหม่ทำสาวใหม่ได้เนาะ
ได้2 ปี
โอ้ได้2 ปีเลยครับเนี่ย
ตอนนี้
ปลูกทีเดียวคุ้มเลยนะลุงเนาะ
อันนี้
กิโลหนึ่งก็16
กำลังเริ่มออก
กิโลละ16 บาท
ซื้อพันมาเป็นซองไม่เป็น
อันนี้กำลังเริ่มออก ส่วนนี้กำลังเริ่มออก
กล้าไปเลยเป็นถาด ถาดหนึ่ง
ข้างหลังจะเป็นเขาจะแซมด้วยทุเรียนกับเงาะ
100
ข้างหลังจะแซมด้วยทุเรียนและก็เงาะ
นี่สี่ถาด
อันนี้ต้นเงาะต้นเงาะนี่
ครับ
ระหว่างที่เรารอผลผลิตเงาะเราก็จะปลูกแซมอย่างนี้ค่ะ
โอ้
มีกล้วยอะไร
ทราย
กรวดดิน
บุรีรัมย์
แถวบุรีรัมย์ค่ะมัน
อำเภอเมือง
บ้านอะไรเขตอะไรอำเภอ
เขตอำเภอ
นี่นะครับ
แต่ว่าแต่ละอำเภอเมือง
คณะของเราบอกอยากเอาไปปลูกบุรีรัมย์บ้าง
ไฟมันก็จะปลูกได้สวยงามแต่แถวบ้านหนูมันจะเป็นดินร่วน
ดินทราย
ดินกรวดดินอะไรประมาณนี้กว่าจะปรับ
อันนี้ก็กวดนะอันนี้ก็กวดนะ
ไม่มัน
ลูกลังนะอันนี้ลูกลังนะ
ก็ลูกลัง
ลูกลังดินกรวดมันไม่ดี เวลาหน่อขึ้นมามันจะ
เพราะถ้าหน่อไม้ฝรั่งปลูกไม่ได้
มันจะมาชนก้อนนะ
แต่แถวบ้านดินภูเขาไฟก็ปลูก
ของเรามันดินทราย
แถวบ้านสง่างาม
อันนี้ใกล้จะพักต้น
นี่แหละอีก2-3 วันนี่ก็พักแล้วครับ
สุดยอดเลย
ดินทราย
เจ้าของสวนไปเลย
อันนี้เงาะอายุ3 ปีนะครับ สมาชิกที่สนใจนะครับนี่
ยังไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะ
3 ปีทุเรียนกี่ปีคะ
ทุเรียนก็พร้อมกันทุเรียนพร้อมกัน
3 ปี
นี่จะผสมผสานหมดทุกอย่างเลยนะครับ มีทุเรียน มีเงาะ มีหน่อไม้ฝรั่ง
เอาเดินไปตรงไปเลย
คือไม่คือปลูกเป็นนี่เลยเนาะเป็นล็อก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 
เทพก็ขอเทคนิคหน่อไม้
เทคนิคการปลูกทุเรียน นี่นะครับ
การปลูกก็
ประสบการณ์ตรงจากเจ้าของสวนเลย
ขุดลงก็ ให้ถ่วมแค่ถุงที่เขาเพาะกล้าพันมาน่ะ
อันนี้เห็นไหมเขาจะพูนโคนมานะคะนี่
แค่ถ่วม เฉย
ตั้งแต่พันมันเลยเนี่ยพันก็คือเอาพัน
ตอนนี้กำลังสั่งมาอยู่ตอนนี้สั่งมา
เพาะเมล็ดใช่ไหม
ไม่ติด
สั่งต้น
เสียบยอด
เสียบยอดเสียบยอด
เขาไม่ใช่พ่อเม็ดมันกลายพันธุ์
แต่ดินบ้านเขามันคือมันรดน้ำมันไม่แฉะนะมัน
แต่ว่าต้นนี้รู้สึกว่ามันดอกนะนี่แต่ผมเด็ดทิ้งหมดเลยเพราะมันยังน้อยอยู่ไง
ยังน้อยเขาไม่ไหว
มันยังน้อย
อันนี้ยังไม่ตัดแต่งกิ่ง
เพราะว่าดูแลต้นกันก่อนใช่ไหม
สวนที่สวน
อย่างน้อยๆก็
ยังไม่อยากได้ยังไม่ละโมบใช่ไหม
สัก5-6 ปี
อันนี้ยังไม่แต่งกิ่ง
เห็นแต่ไม่แต่คนอะแถวบ้านเราคือแบบ
เดี๋ยวหมดฝนนี่แหละหมดฝนปีหน้าถึงจะแต่ง
ใช่ฉันไว้เลยอู้เยอะแยะเลยอย่างเช่นมะนาว
ทุเรียนนี่สามารถตายได้ตลอดเวลา
ใช่
ถ้าไม่ดูแล
ปลูกกี่ต้นครับลุงเทพ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ปลูกประมาณสัก30-40 ต้นเลยแหละ
มีหมอนทองอย่างเดียวเนาะ
ครับ
ข้างหลังเป็นขนุนทองประเสริฐ
หมอนทองอย่างเดียว
คนนี้จะปลูกอ่ะ มะละกอฮอลแลนด์ด้วย
เออในมะละกอฮอลแลนด์ตรงนั้นนะลูก
ลุงเทพใช้ระบบน้ำแบบไหนครับ
เรียกได้ระบบน้ำไหนคะ
แล้วแต่ชนิด
ระบบน้ำบาดาลครับ
ระบบน้ำบาดาลเนาะ
บาดาล
มันมีผลมากไหมนี่ เราสูบขึ้นมาปล่อยลงท่อเลยใช่ไหม
ลุงเทพบอกว่าต้องเหมาไอ้หน่อไม้ฝรั่งทั้งหมดนั่นเนี่ย
แถวนี้ไม่เค็ม
ครูแมวสั่งออเดอร์บอก
แต่ตอนนี้มีปัญหาภัยแล้ง
อ๋อ
มีแกกระทบแล้ง
ทั่วถึงเลยเนาะภัยแล้งทั่วถึงนะครับ สมาชิก
ตายแล้ว
ทุเรียนตายเลยแหละ
ทุเรียนตาย
โอ้
ทุเรียนตายได้ตลอดเวลานะคะถ้า
พื้นที่ของลุงเทพนี่ทั้งหมดกี่ไร่
ตรงนี้อยู่ประมาณ6 ไร่ครับ
สร้างรายได้ปีละเท่าไหร่คะลุงเทพ
ก็
เฉพาะหน่อไม้ฝรั่งอะ
หน่อไม้ฝรั่งปีหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ300,000เนาะ
เฉพาะหน่อไม้ฝรั่งปีละ300,000นะตบมือให้หน่อย โอ้สุดยอดสุดยอด
กิโลหนึ่งบางทีบางช่วงก็100 กว่า120
3 ไร่นะครับ สมาชิกท่านใดที่จะเปลี่ยนใจนะครับ มาปลูกหน่อไม้ฝรั่ง มีตลาดรองรับแน่นอนไหมครับ
แน่นอนครับตลาดรองรับแน่นอน ถ้าไม่ติดโควิดนี่ไม่มีปัญหาครับบ้านเราไม่ได้กินแล้วครับ
3 ไร่ทำรายได้ปีละ300,000
นี่แสดงว่าพวกหนูโชค
ยกเว้นเจ้าหน้าที่อบต ก็คือถ้าเป็นกลุ่มใหญ่มันจะไม่ได้อะไร อันนี้ขนาดว่ากลุ่มเล็กยังได้แค่คนละไม่เท่าไหร่แต่ผ่อนไม่มีดอกเบี้ย
บักแข้งนี่
ฝากงาน
จะช้าหน่อย
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับลุงเทพ
ฝากให้เขา
อายุเท่ากัน
มะเขือพวงนะครับเนี่ย
แต่ตัวนี้จะให้ผลผลิตช้าก็5-6 เดือน
5-6 เดือนถึงจะให้ผลผลิตเนาะ
ครับครับ5 ถึง 6 เดือน ตัวนี้
อยากทำ
ปลูกก็4 คูณ 4 เมตร
4 คูณ 4 เมตรนะครับ
หน่อไม้ฝรั่ง
มาสวนลุงเทพนี่ครบสูตรเลยเนาะ
ครับ
มี
ถ้ามันห่างแล้วก็แซมพริกไว้กินด้วย
โอ้ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นถั่วนั่งนะครับ ถั่วนั่ง ใช้ระบบเกษตรอินทรีย์ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ตอนแรกเมื่อกี้มะละกอ
ได้ทำปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพอะไรใช้เองไหม
ทำครับเราไปดูได้เลยนั่น
โอ้นี่แหละครับ
ก็ฉีดนี่แหละครับเนี่ยฉีด
สมาชิกพ่อแม่พี่น้องที่สนใจนะครับ ทานแล้วปลอดภัยแน่นอนครับนี่สวนของลุงเทพเนาะ
กิน
บ้านดงเย็น
กิได้เลยถั่ว
ตำบลเสริงสางอำเภอเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมานะครับโอ้อันนี้เป็นถั่วนั่งนะครับ ถั่วนั่ง
นี่ค่ะมาเที่ยวสวนนะคะ อนุญาตให้เก็บกินฟรีเลยค่ะมานะคะในสวน
สวนลุงเทพเนาะ
สวนลุงเทพค่ะนี่ มาถึงสวนเนี่ยเก็บกินได้เลยค่ะ ไม่มีการฉีดยา
อินทรีย์ครับปลอดภัยนะ
ฟรีค่ะ สวยงามมาก เอาไปตำนะเอาไปตำ
หวานกรอบมาก
หวานกรอบมากเลยครับนี่ การันตีโดยท่านมหานะครับ หวานกรอบเกษตรอินทรีย์
สวยมากเลยครับ
วันนี้เดี๋ยวเราคลิปนี้นะครับ คลิปสวนลุงเทพนะครับ
สวนลุงเทพ
ขอขอบคุณลุงเทพนะครับที่ให้ข้อมูลที่น่าสนใจเนาะกับคณะศึกษาดูงานของศิษย์เก่าเกษตรบุรีรัมย์ ครับ ขอบคุณลุงเทพมากๆนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ